สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาพบพ้อกันกับช่อง UKIN THINLAO เนาะห่างหายกันไปดนบ่ได้เฮ็ดคลิปพี่น้องเอ้ย ก็หลายเวียกเนาะหลายอันนั้นบ่ได้เฮ็ดคลิปมื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง มาบรรยากาศเช้าๆเนาะก็บ่เช้าปานใดสวยจักหน่อยพี่น้องเอ้ยประมาณแปดโมงครึ่งเก้าโมงนี่แหละ สิพามาฮดสวนเนาะอัปเดตสวนหลังบ้าน บรรยากาศสีสวยๆได้จักหน่อยแดดกำลังส่องพี่น้องเอ้ย ลงหอมป้อมและอยู่พุ่นกันเนาะนานยาวลงไปพุ่นแล้วลงหอมป้อม เนาะ ผักสลัดก็ขายได้ชุดหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ยก็พอได้ให้ลูกไปโรงร่ำโรงเรียนเนาะ ซื้ออยู่ซื้อกินซื้อขนม อาศัยแต่รายได้อย่างเดียวก็บ่ไหวเนาะได้เฮ็ดหลายอย่างควบคู่กันไปพี่น้องช่วงเศรษฐกิจเงินเฟ้อเนาะ อืมเฮ็ดสวนพอได้หดได้หยังเนาะยามเช้ายามแลงพี่น้องเอ้ยลงผักกาดผัก ผักกาดกวางตุ้งผักกาดใหญ่เนาะอันนี้ก็ผักสลัดพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งผักสลัดกำลังงามๆนี่เนาะ เกี่ยวอีกประมาณ อาทิตย์หน้าก็น่าจะได้ตัดแล้วพี่น้องเอ้ย อาทิตย์หน้าก็สิตัดเนาะ ผักสลัดนี่เนาะ นี่เนาะอันนี้ก็เป็นหอมบัวพี่น้องเอ้ยหอมบัวลงได้สองอาทิตย์แล้วพี่น้อง เนาะก็ประมาณนี้เนาะสวนหลังบ้านเนาะก็บ่ได้เฮ็ดใหญ่พี่น้องเอ้ยมีอยู่สิบปลายกว่านาน เดี๋ยวก็สิสิขุดนานตื้มอยู่พุ่นอีกเนาะ ไว้เกี่ยมไว้ลงสลัดพี่น้องเอ้ยเพราะว่าสลัดหันว่านไว้อัน อาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะมันกำลังขึ้นเดี๋ยวก็สิขุดนานตากแดดไว้ เกี่ยมนานไว้เนาะเฮ็ดคูนานไว้ ไว้ลงผักสลัดส่วนพุ่นก็สิแม่นหอมอันนั้นผักอัน อ่ะบ่แม่นผักเนาะมักเผ็ดเนาะมักเผ็ดมะเขือพี่น้องเอ้ยลงอยู่พุ่นแหละแถวพุ่นแหละเนาะมักเผ็ดมะเขือแล้วก็มักถั่ว ไปพี่น้องไปฮดผักนำกันบัดนี้ เอาโตโย่ฮดเลยสายยางฮดเลยแต่งเอาเนาะ ใส่บัวก็โอ้บ่ไหว มันหลายนานมัน เมื่อยโพดก็เลยว่าแต่งในนี้พี่น้องเอ้ย เอาเริ่มแต่พี่ไปเนาะ เอายางฮัด ยางฮัดแล้วก็เอาหัวบัวใส่ซุปใส่สายยางใส่ตัวโย่น้ำนี่ มันจังสิบ่เมื่อยเนาะพี่น้องเนาะใส่อัน บัวแล้วก็เฮาใช้เวลาหลายเฮาอันนั้น หิวหลายบ่ไหวพี่น้องเมื่อยเดี๋ยวเสียบน้ำก่อน หดผู้เดียวก็ การใช้อันตัวโยนี่ก็ยากยากได้หน่อยนึงพี่น้องหดสองคนละสบายให้ผู้หนึงจับสายให้ นะหดผักกาดก่อน หดซุ่มๆเนาะพี่น้องมันจะขึ้นไว เนาะวิถีชีวิต ฝาก ติดตามเด้อพี่น้องบ่ว่าสิเป็นหมู่คู่อยู่ฝั่งลาวเนาะฝั่งลาวหรือว่า พี่น้อง ฝั่งไทยเนาะวิถีชีวิตคล้ายๆคือกันก็ฝาก ติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง UKIN THINLAO เลยเด้อ ช่องน้อยๆเนาะ หาก็ผ่านกดพี่น้องเอ้ยหาก็ผ่านกดสร้างรายได้ กำลังสะสมเงินอยู่เนาะเดี๋ยวนี้เนาะก็ยังบ่ได้รับพินเทื่อ อีก ให้มันครบสิบเหรียญพุ่นแหละสิบดอลลาร์พุ่นแหละยังสิได้รับพินเนาะ เดี๋ยวนี้ก็กำลังสะสมเงินอยู่พี่น้องเอ้ยบ่ มีเวลาได้เฮ็ดคลิปส่วนหลายก็คาเวียกประจำแล้วก็ ยากนำ ลูกน้อยเนาะลูกยังน้อยยาก เพื่อเฮ็ดเวียกแล้วก็โอ้ค่ำแล้วพี่น้องบ่ทัน เดี๋ยวก็สิพยายามเนาะตั้งใจเฮ็ดคลิป พยายามลงคลิปให้สม่ำเสมอเนาะพี่น้องเนาะให้พี่ให้น้องได้เบิ่งวิถีชีวิต หาอยู่หากิน ช่วงนี้ก็บ่ได้ไปพี่น้องหนาวช่วงนี้บ่ได้ไปหากิน อากาศหนาว ประมาณอาทิตย์หน้าพุ่นแหละเนาะพี่น้องเสาร์อาทิตย์หน้าพุ่นแหละจังสิ ไปหาป่าเนาะไปตีมองสิเฮ็ดคลิป ให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง หดซุ่มๆจักหน่อย เอาหดหอม ป้อมเนาะพี่น้องผักหอมป้อมภาษาลาว ภาษาไทยเพิ่นฮ้องผักหยังน้อผักหอมป้อมคือกันบ่ ลูกชายก็ จักเสียงให้เสียงน้องพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อลูกก็ดื้อกำลังดื้อพี่น้องกำลังซนลูกชายสองคน ยอกเดียวแล้วก็ให้เนาะ เสียงรบกวนจังใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ถอยใส่อย่างกลับก่อน ได้แล้วได้แล้วพ่อเอ็ดเองก็ได้ หอมบัวพี่น้อง หอมบัวกับกิโลหนึ่ง ช่วงนี้ก็ขึ้นได้จักหน่อยกิโลหนึ่งสามสิบ สามสิบห้าพันกีบ ซึ่งเงินบาทก็ประมาณ ห้าสิบปลายกว่าบาทนี่แหละพี่น้องเอ้ยกิโลหนึ่งหอม ต้นหอมเนาะหรือผักหอมบัว บัวแบง ลงได้ สองอาทิตย์แล้วอันนี้ก็ อีกประมาณ สองอาทิตย์ก็น่าจะได้ลกเนาะ กินก็คือสิบ่ไหวดอกพี่น้องเอ้ยก็สิแบ่งขายได้ ปกติก็ มาฮดเช้ากว่านี้เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้พัด มัน เฮ็ดเวียกครอบครัวเด้เฮ็ดเวียกบ้านเวียกเฮือนได้ยังมาสวยพี่น้องหลาย สลัดพี่น้องบัดนี้ สลัดกับอันน่ะผักกาดใหญ่หากะลงได้สามมื้อ กำลังสิติดตัวนี้นะ โอ้บ่เอ็ดไหมลูกตกคันเจ็บเลย เซาเซาเซาบ่เอ็ดแนวเจ็บนะ หายไหม หาลูกชายก่อนพี่น้อง ขี้ดื้อโพดดื้อโพดน้อยเจ็บเด้อน้อยเจ็บเด้อ เจ็บบ่พาไป โรงหมอเด้อ นะสลัด งามเขียวๆเนาะพี่น้อง นี่ โอ้กำลังอ่อนๆ กับ ตำบักหุ่งกับลาบ กับอันน่ะพวกตำเนาะสลัดกรอบสลัด กินได้ทุกกับทุกได้ทุกเมนูนี่ผักสลัด เปียกๆจักหน่อยพี่น้องเอ้ย จิ้มให้อันน่ะหมดซะไหมตัวนั้นน่ะ เจ้าจิ้มตัวนี้มันก็ยังปึ๊ดขึ้นเลยงามเลย จิ้มแล้วก็สิเอาฝุ่นใส่ ฝุ่นใส่ตื้ม เวลาน่ะ หดนี่สำบายอยู่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ยดึงมาคันเวลากลับนี่ยังยากหน่อยนึงมันบ่มีผู้ดึงท่อกลับให้ ก็สิได้อันน่ะเฮ็ดผู้เดียวก็ยากได้จักหน่อย แต่ก็ ใครกลัวเฮาอันเอาบัวหดเนาะมัน เมื่อยพี่น้องเอ้ยตอนสวยพัดตากแดด ผักกาดใหญ่ กิโลนึงอันน่ะ โลสิบพันว่ะ กิโลสิบพันกีบพี่น้องเอ้ยผักกาดใหญ่ อีกประมาณอันน่ะสองอาทิตย์ก็คือสิได้ตัดขายแล้ว พอได้แก้ไขครอบครัวคันปลูกกะพี่น้องเอ้ยคันมันกะ ไปตลาดเพิ่นก็ซื้อดีอยู่ เพิ่นมาเอาอยู่เรือนเลย เฮ็ดหยังก็ได้ขายเนาะคันแนมัน เลี้ยงสัตว์ก็พอได้ขาย ปลูกผักก็พอได้กินเหลือกินก็ขายพี่น้องเอ้ย คันขี้คร้านแล้วบ่ได้จักอย่างเด้เพิ่นว่า โดยโดยโดย ย่อท่อนี่ช่วยพ่อดู อย่าอย่าพ่อเฮ็ดเอง สิได้ตอกอันนี้ออกอีกห่มพ่น ตอกออกหมดซะ หมดแถวนี้ก่อนไหม เอา อุ้ย โอ้เกือบ เกือบล้ม ตูดท่อกลับคืนให้พ่อแน่ หดหลายโพดหงเลยเด้ หึ ออกไหม ก้นนะ โอ้แดดปานนี้บ่หดหลายเนี่ยเลย ตัวบ่งไม้นี่ก็ได้หดหลาย ตุดท่อกลับให้พ่อหน่อยแม่ ไว้ไว้ไว้พ่อใส่เลย ผักกาดก็หดแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวต่อไปก็สิหดมะเขือกับมะเผ็ดเนาะบัดนี้เนาะ ไปหดมะเขือมะเผ็ดนำกันก่อน เนาะอันนั้นก็กำลังจิ้มผักอยู่เมียเพิ่นก็กำลังจิ้มผักอยู่พี่น้องเอ้ยใส่ฝุ่น เนาะอันนี้ก็สิประมาณนี้แหละสวนเฮาพี่น้องเอ้ย ไปหดมะเขือก่อนพี่น้องบัดนี้ มะเขือกับมะถั่วมะถั่วก็โอ้แมงอัน พยาธิกินเมิดบ่ได้เอายามาฉีด พี่น้องเอ้ยบ่ได้ใช้อัน ยาฉีดแล้วบ่ไหวอะนะ มันมะถั่วนี่มันปลูกยากได้จักหน่อยแล้วก็มันพยาธิหลายพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินซ้ำนี่เนาะเบิ่ง ขอเป็นง่องเป็นขอเข้าพี่น้องเบิ่ง นี่เนาะ เอ้าหดมะเขือนำกันบัดนี้ มะเขือลงไว้เมื่อวานเนี่ยนี่นะ ลงเมื่อวานนี้ นี่ นี่เนาะเบี้ยเขือ เขือพี่น้องเอ้ย ถั่วก็ กำลังสิเป็นมากเพราะพยาธิกินซ้ำพี่น้องเอ้ย เนาะ เขือพี่น้องเอ้ยปลูกแถวนี้แหละบริเวณแถวนี้แหละ เนาะดินก็ยังกว้างอยู่แต่ว่าโอ้เฮ็ดบ่ร้อนพี่น้องเอ้ยบ่ทันได้บุกเบิกแถวนั้นเนาะแถวบริเวณอ้อมกำแพงแถวนั้น ก็สิมีปลูกแต่แถวนี้ ก็สิขุดอันนานตื้มแจนั้นแล้วก็บริเวณแถวนี้เนาะได้สิบปลายกว่านานพี่น้องเอ้ย สวนหลังบ้านเนาะบรรยากาศยาม สีสวยๆได้จักหน่อยเอาฝากไว้เด้อเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดได้เห็นได้เบิ่งคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง UKIN THINLAO เด้อพี่น้องถ่ายทอดวิถีชีวิตเนาะ หาอยู่หากินวิถีชีวิตประจำวันนี่แหละให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง ช่วยเป็นกำลังใจให้เด้อ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี ขอบใจหลายๆ